ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับ ข้าว ก็ไม่มีน้ำจะแช่นะครับ หญ้าก็ขึ้นนะครับฝนก็ไม่ค่อยตกนะครับ โอ้ยตายเลยนะฝนปีนี้ ว่าปีกาย แล้งแล้วปีนี้ยังแล้งกว่าปีกายนะครับ ไม่ค่อยเท่าไรนะครับปีนี้ไม่ค่อยจูบใจเลย น้ำเพิ่งจะมาเจ้าไอ้เจ๊นะครับ เราจะหว่านปุ๋ยก็หว่านไม่ได้เลยนะหญ้ายังไม่ตายดีเท่าไหร่ให้น้ำแช่ก่อนจะฉีดยาอีกรอบ นะครับ จะฉีดยาอีกรอบ นะครับ โอ้ยหนักใจเลยข้าวปีนี้ ทำยากจริงๆนะครับ ทำยากจริงๆนะครับ ว่าปีกายแรงปีนี้ยังแรงกว่าปีกาย นะครับ ต้องได้ซ้ำเยอะเหมือนกันนะครับ น้ำเพิ่งจะมีมาน้ำฝนนะครับน้ำคลองยังไม่มาเลย นะครับมีน้ำฝน ปะปลาย นะครับ มีน้ำฝนปะปลาย พอได้นะครับ ได้ค่าหญ้าใบแหลมกับใบกว้างไปแล้ว
ลูกชุดเบอร์ยี่สิบสอง
นะครับ
โลแปดเพิ่มเติมเวอร์ศูนย์เปลี่ยน
ดูแลยากจริงๆนะครับ นะครับ หญ้าก็เยอะนะครับ หญ้าก็เยอะ ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าไปแล้ว นะครับ อืมก็จะ ได้ข้าวกินก็ลำบาก ความแรงนะครับ อืม ตายตายตาย นะครับฝากติดตามด้วยนะครับช่อง YouTube นะครับเพชรหินลาดนะครับ Channel นะครับ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ชอบอกชอบใจมีอะไรแลกเปลี่ยนกันมาเปลี่ยนกันดูนะครับ ครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับออกมาดูนา ได้ฉีดยาไปว่ามันตายไหม นะครับครับ แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ